สวัสดีค่ะโอชาเองนะคะ ก็วันนี้นะคะอยู่เกม Miniworld กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นแบบ Among Us กันนั่นเองนะคะ ซึ่งเกม Among Us เนี่ยเป็นเกมสุดฮิตเลย แล้วก็มันมีแบบใน Miniworld ด้วย ซึ่งมันสามารถที่จะเล่นกับเพื่อนๆได้หลายคนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นแบบของคนไทยกันชื่อว่า Among Us ไทยสร้างโดย c a v i e XDDD นั่นเองนะคะ เราจะมาเล่นกับเพื่อนๆของเราทั้งหมด 5 คนกันนั่นเองนะคะ โอเค ไปดูกันเลย เนี่ยอยู่กับใครวะอยู่กับใครอ่ะสีขาวสีขาวนี่ใครเยลลี่เนี่ยเยลลี่นี่ใครเนี่ย
เยลลี่ชื่อเยลลี่จ้า
มึงกลับมาก่อนดิ
<laughs>
เยลลี่ก็คือหมิวนั่นเองหมิวเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็ สีเหลืองก็คือมิลินนั่นเองแล้วก็ใครตรงนั้นอยู่ตรงนั้นมันเป็นหายไปไหนเนี่ยเอากลับมาดิ สีฟ้าก็คือมุ้ยนั่นเองนะคะ แล้วก็คนสุดท้ายนะคะณรงค์ชัย
ณรงค์ชัย ณรงค์ชัย
ณรงค์ชัยที่เหล่ท่อ
ณรงค์ชัยเหล่ท่อสีเขียวนั่นเองนะคะ ส่วนแป้งก็เป็นสีส้มนะคะ โอ้ยน้ำลายไหล <laughs> วันนี้เราก็จะมาเล่น แบบ Among Us กันนั่นเองนะคะ โอเคมาแบบ Among Us ก็คือว่าคือการที่จะมีฆาตกรแฝงตัวหนึ่งคนเหมือน Murder นั่นแหละโอเคไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเราไปเล่นเลยดีกว่า ต้องปิดไมค์ตอนเล่นด้วยนะไป
รีบมากเลยอะ
ปิดใหม่ด้วยใช่ป่ะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราเป็นคนธรรมดานะคะเดี๋ยวต้องไปทำ quest ก่อน ซึ่ง quest ของเราเนี่ยคือมีตรงไหนบ้างเอ่ย เอาจริงมันก็ไม่รู้ว่ะเฮ้ยมิลินตามแอบตามเรามาทุกคนอย่านะ อย่านะ อย่านะมิลินเป็นแน่เลยเฮ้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 ยไฟดับ ไฟดับทุกคนเฮ้ยมิลินทำ quest ทุกคนมิลินทำ quest ตั้งได้ยินเสียงเฮ้ย นี่ใช่ไหมนี่แก้ไฟตรงนี้ใช่ไหมเวลาออกซิเจนอ๋อออกซิเจนนี่คือออกซิเจน ต้องไปปิดห้องไฟนะคะทุกคนห้องไฟตรงน่าจะเป็นทางนี้หรือเปล่าอุ้ยอะไรอะทำไมคนนี้ตามเรามาอุ้ยติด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 อุ้ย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 เฮ้ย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 อย่าอย่า อย่าไอ้มุ้ยเป็นแน่เลยนี่มี quest ไหมอะอันนี้นี่ไง quest ใช่ไหม อะไรอะคืออะไรทุกคนแม่งก็งงกันนะคะ เราทำถูก quest หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันไปทางอื่นดีกว่าน่าจะมีคนตายแล้วหรือยังนะลองไปดูซิเอ้ย เรา warp จุดได้หนีไปห้องแอดมินเร็ว item ทิ้งที่ผ่านได้ item จะเป็น อ๋อเราไม่ใช่ impostor เรา warp ไม่ได้นะคะทุกคนโอเคเดี๋ยวเรา ดู quest ตรงนี้น่าจะมี quest ไหมเนาะอันนี้ทำได้ไหมอะ อันนี้ทำไม่ได้ไม่ใช่ quest เรานะคะมืดอะต้องไปเปิดไฟก่อนเปิดไฟน่าจะเป็นห้องนู่นต้องไปทางนู้นนะคะ ถังน้ำมันพลังงานนี่ไง quest เราโอเค ซื้อแล้วนะคะแล้วก็เปิดไฟตรงนี้ไปตรงนี้นี่เปิดไฟ ได้แล้วนะคะทุกคนเปิดไฟแล้ว นี่ต้องมีอุ๊ยว่าไงคะใครกดอะไรมา
กดเล่นๆจ้า
โอ้โห โอ้โหตรงนี้เลยมิลินตาย
อะไร
ใครอะแล้ว
ใครอะ
อะไรอ่ะ
ใช่เหรอ
เราว่านะ
ทุกคนคือผมรู้สึกว่ามันเป็นคนนึงเพราะผมรู้สึกแปลกๆแต่ว่ามันไม่น่าใช่แต่ว่ามันอาจจะใช่
ใครอะกูว่าแป้งกูโหวตแป้ง
กูไม่บอก ไม่บอก
ไม่
ว่ามึงอ่ะ
กูก็
อ้าว
โหวต
กูยังนั่งส่องกล้องวงจรปิดอยู่เลยแบบอะไรหรอ
มิว
ไม่รู้อะแต่ว่าเห็นมิลินทำ
เออ
อุ้ยอุ้ย
quest ยิงปิ้ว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 
อุ้ยศพสีเหลือง
เพิ่งเห็นเราอยู่อ๋ออยู่ตรงนี้เอ้าไม่มีใครโดนว้าไปหรอเอ้ากดใหม่อีกรอบ
กูว่าสิ
อ้าว
กูว่ามุ้ยว่ะเพราะว่ามุ้ยแม่งพูดมากอะ
ไม่กูว่าสีเขียวกูว่าสีเขียวมึงรู้ป่ะตอนที่กูรูดบัตรอยู่เมื่อกี้คือกูเห็นสีเขียวเดินมาแล้วกูรู้สึกเจ็บ เจ็บที่หัวใจอะมึงเข้าใจปะ
<laughs> เจ็บที่หัวใจ
เจ็บหัวใจไป
ไม่แต่ฆาตกรมันฟันครั้งเดียวตายเลยนะ
เฮ้ย มันมี skip ป่ะกูอยาก skip มากเลยอ่ะ
ใช่
ถ้า skip อ่ะอ๋อก็ไม่ต้องโหวต
มึงกู
skip ก็ไม่ต้องโหวต
พี่ออกซิเจนนั้นเปล่า
เออโดนออกซิเจนเหรอ
ออกซิเจนออกซิเจนอ่ะ
เออ
มึงกูเห็นวิญญาณมิลิน
ใช่เห็นเหมือนกัน
<laughs> กูเห็นวิญญาณมิลิน
หลอกหลอนมากเลยพี่
นี่ไง skip ไปทำ quest ต่อ
ได้ไงวะ
ทำ quest ต่อ
สคริปต์ตรงไหนอะ
วิญญาณไม่ควรเห็นปะ
ทำ quest ต่อนะคะต้อง quest ต่อนะคะปิดไมค์ด้วยนะคะโอเคทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ต้องมาทำ quest ต่อซึ่งใครเป็นว่าทุกคนโคตรระแวงอ่ะนี่ไม่ใช่ quest เรานะคะถ้าไม่แน่ใจว่า quest เราอยู่ตรงไหนอ่ะ ทางนี้เหรอ นี่ไง quest เรานะคะตรงนี้ซื้อเรียบร้อยทำ quest สำเร็จแล้วเย้ โอเคเราไปดูกล้องกันดีกว่าทุกคนนี่คือห้องกล้องเนาะดูได้ไหมอะเสียงเท้าเย้เย้ไอเยลลี่ไอเยลลี่ไอวุ้ย ไปแล้วไปแล้วผมไม่รู้แล้วผมไม่รู้แล้ว ไอ้มุ้ยตามไอ้มุ้ยตามมาไอ้มุ้ยตามมาไอ้มุ้ยไปแน่ๆไอ้มุ้ยไปแน่ๆทุกคนไอ้มุ้ยไปแน่ๆ ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วโอเค อุ้ยทำไมเจ็บทำไมเจ็บเปิดไฟอ่ะเสียงเท้าคนอะไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วใครไม่รู้ไอ้มุ้ยตามมาไอ้มุ้ยตามมา ออกซิเจนเนาะห้องไหนนะแต่ห้องเมื่อกี้นะทุกคนเราจะไม่อยู่น่าจะเป็นทางนี้อุ้ย เจ็บเจ็บห้องนี้นี่ห้องออกซิเจนนะทุกคน ปิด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 โอเคเปิดละ เปิดยังไงอะกดแล้วนี่น้องไงต่อ ยังไงต่อนะ ยังไงต่อนะ ไอ้มุ้ยมันเดินคนเดียวทุกคนแม่รู้สึกว่าไอ้มุ้ยต้องเป็นแน่ๆเลยแม่รู้สึกได้อย่างนั้นนะทุกคนว่าไอ้มุ้ยมันต้องเป็นอ่ะอันพยายามที่จะตามแป้งหลายทีแล้วนะว่า
ไม่มีอะไรแค่อยากคุยด้วยเฉย
รู้สึก
ตาย
ไม่มี
ว่า
ซิกกันดิ
อะไรเกิดขึ้นเลย
รู้สึกเลย
กูว่า
ว่าไอ้มุ้ยเป็นอ่ะ
ไม่
เออรู้สึกไอ้มวยเป็นเฮ้ย
ไม่ได้เป็นตีค่ะ
เราว่านานาเป็น
ไม่คือกูขอเล่าก่อนเออใช่เพราะว่าคือกูเดินตามหมีใช่ปะหมีก็ไม่ไหนไม่หันมาฆ่ากูแล้วกูก็เดินตามพี่แป้งก็ไม่มีใครหันมาฆ่ากูแต่ว่า
เออ
กูว่านานาแล้วแหละ
นานาเดินตามกูมาเว้ยกู
อ่ะ
อ้าว
ก็เลย
อ้าว
อ้าว
แล้วลงใช้ บายบายออกจากยานเราไปซะ
บายบายไอ้เจ้า
เฮ้ย
เออเนี่ย
ณรงค์ชัยไม่ได้ทำ
เย้ วู
บอกแล้วก็บอกแล้ว
้
น่ะ
ว่าเหมือนจะ
พี่
เอ
เป็นนานาก็
รู้ไหม
อ
หัวใจ
หนูอ่ะ
แล้ว skin เหมือนกันหมดเลยด้วยดูดิ
พี่ คือหนูอ่ะไม่รู้ว่ากดคลิกขวาทีเดียวตาย หนูว่าไม่
และก็คือไอ้คนที่แม่งเอาโอทูไปบ่อยกูก็แบบรีมีสปอเตอร์
พี่หนู หนู
impostor หัดมือใหม่ impostor มือใหม่ มา
หนูวิ่งอ่ะคลิกซ้ายอ่ะฆ่าพี่มิลิน
ใช่แล้วคือฆ่ามิลินตรงนั้นน่ะ
เอ๊ะทำไมทำ
คือแบบ ทำไมอ่ะทำไมทำกับพี่แบบนี้อ่ะ
รู้ไหมพี่แล้วกว่าพี่จะตายอ่ะ
นึกว่าพี่จะตาย
หนูตีไป10 กว่ารอบได้
ทำไมใจร้ายกับพี่อย่างนี้
เอ้ยแล้ว สองคนนะ
มาแล้วลงชัยมาแล้วอันนี้ก็เปลี่ยนสีแล้วนะคนมันจะสุ่มสีไปเรื่อยๆนะคะ โอเคเหลืออีกคนนึงมิรินใช่ไหม
ใช่
มัน
เฮ้ยทำไมเดินเองอะ
<laughs>
โอ้ เจ๊ไว้ใหม่เลย
2,000 years later.
มิรินมาแล้ว
มาแล้ว
yes ไป
เล่นด้วยกันไหม
let's go วู้ฮู้ ทุกคน
เย่เริ่มแล้ว
เอาแล้วออกยังไงอะ
เย่ ปิดไมค์ให้ปิดไมค์นะคะคนตอนนี้นะคะเราเป็นคนธรรมดาเดี๋ยวเราไปกับมิลินดีกว่ามิลินมามิลิน มิลินเอาไปทำไปด้วยกันไปด้วยกันเราไปด้วยกัน <laughs> มิลินกลัว <laughs> มิลินกลัว มิลินกลัวเฉยทุกคน ทุกคนมิลินกลัวแป้งอะ มิลินกลัวแป้งอะอุ้ยตรงนี้มีอะไรอะ นี่ไงทุกคนมันมีแจ้งเตือนบอกเลยนะคะว่ามีคนทำ quest เสร็จไปแล้วด้วยนะคะแจ๋วเลยโอเคทุกคนตอนนี้เราตรงนี้ไม่มี quest นะคะ เดี๋ยว เสียงแป้งอาจจะแปลกๆนิดนึงเพราะว่าแป้งเพิ่งจัดฟันมามันเลยไม่ค่อยชินกับปากนิดนึงนะคะอุ้ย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  อุ้ยอ๋อคนเยอะคนเยอะคนเยอะอยู่ไม่เป็นไรไว้ใจได้ไว้ใจได้ ไว้ด้วยกันไว้ด้วยกันนั่งอย่างงี้เอ้ยนานาหายคนนานาหาย ให้ว่านะไอหนึ่งในสามเนี่ยมันต้องเป็นแน่ๆสักคนหนึ่งอะ มันต้องมีแน่ๆสักคนหนึ่งคุณอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยมันมีคนงงกับท่อมีคนงงกับท่อเฮ้ยนรงชัยนรงชัย เอ้าไอหมิวหายคนไอหมิวหายไปนะคะ นี้เราเหลือแค่พวกเราแล้วอะไอหมิวมันหายไปอุ้ยนรงชัยเดินตามเราทำไมอะ นรงชัย เฮ้ย ให้ปลอดภัยเลยนรงชัยเนี่ยอุ้ย นรงชัยเป็น นรงชัยมันหนีไปแล้วทุกคนใช่
ผมขอแจ้งคนที่หายไป ก็คือ
กูเอง
เมื่อกี้
พี่หมิว
กูก็
เมื่อกี้เราเดินด้วยกันใช่ปะ
หาย
คือกูนั่งมองแล้วกูเห็นว่ามึงเดินกันแล้วสี่คนแบบนั่งแบบนั่งมอง
ไม่คือเมื่อกี้สติ๊กกันสี่คนแล้วมันก็มีคนหนึ่งที่เดินแยกไปก็คือพี่แป้งกับอีกสองคนที่เราเดินไปกูเดินกับมิลินปะวะเราเหลือกันสองคนปะใช่ปะมิลิน
เออใช่ใช่แหละ
เออแล้วก็คือก็แน่นอนนะมึงไม่อยากพูดอะไรเลย
อ้าวน่ะเอาแป้งบอยตายเหรอ
ใช่แล้วคนที่เดินไปกับแป้งบอยคือสีที่ผสมกันแล้วกลายเป็นสีเขียว
ใช่ ฮะ ฮะ
ฮะ
ใช่ปะวะ
อ๋อโอโอโอเคโอเคเข้าใจ
อ้าวทำไม
สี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 ขาว
แก
ทำไมกูไม่มีทำไม
คิดว่าฉันไม่รู้เรื่องไงฉันเห็นพี่แป้งหายไปฉันก็เลยเดินตามหา
ไม่พี่ไม่คิดว่าหมิวบ้างเหรอ
หมิวเดินออกไปแล้วแล้วเธอก็หายไปเพราะพี่แป้งแล้วสิ่งที่กูได้กลับมาก็คือศพพี่แป้งอยู่ตรงนั้นจะ อะไร
โหวตมันเลย
หัวมันเลย
ไหนปุ่มโหวต
เออทำไม
ยังมองทันได้ปุ่มโหวตเลยพี่
ปวดไปแล้วนะเมื่อกี้
หา
แปลว่าโหวตไม่สำเร็จ
ของเรายังไม่ขึ้นเลยอะ
หรือเราต้องเล่นใหม่เหรอ มันทุกคนเราจะรีสติกกันไหม
อะไรกันคะ
วิ่งหนีเอาตัวรอด
คือกูไม่รู้คนอ้าวปิดไมค์กันแล้วเหรอ
วิ่งหนีเอาตัวรอด ให้มาทำ quest รอนะทุกคนระหว่างนี้คนน่าจะแบบว่า น่าจะระแวงกันแล้วนะคะ เพราะว่าทุกคนรู้แล้วนะคะ ว่าใครเป็นฆาตกรนะคะ ก็คือนานานั่นเองนะคะ สีอะไรนะณรงค์ชัยอะสีฟ้านะคะ ใช่ทุกคน โอเค ตรงนี้เรามี quest ไหมเอ่ย ตรงนี้เราไม่มี quest นะคะ นี่เลย quest ตรงนี้เติมพลังงาน ให้ทำ quest ไม่ได้ทุกคน แป้งตายแล้วนี่หว่า แป้งดูกล้องได้ไหมแป้งอยากดูกล้องอะทุกคนไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะคะ เราได้แต่ไปดูคน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยโอเคเลยมากนะ
โหวตอีสีเขียว
อะ
เอ้ยไม่ใช่สีเขียว เอ๊ะมันต้องสีอะไรอะใครเป็น
สีฟ้า
โหวตสีขาวโหวตสีขาว
สีฟ้าเป็น สีฟ้าเป็นตะกี้แบบต่อหน้าต่อตาจริง
อาโหวตสีฟ้าแล้วหนึ่ง
อืม
บ๊ายบายอินนรงค์ชัย
ไอ้ฆาตกร ไอ้ฆาตกร
ๆทำไมนะลูก ทำไมณรงค์ชัยเป็นบ่อยจังวะ
เดินไปเมื่อกี้ ตอนเดินตอนที่แบบกำลังจะแยกกับมิลินอะ
ทำร้ายนรงค์ชัย
เย
ดวงตา
้
ส้มอะมันมีน้ำตาไหลออกมาและมีความรู้สึกที่ว่าเราคงไม่รอดแล้วพอเราไม่รอดมันก็ฟันซะเลย
อะไรของมุ้ยวะ
อินนะแกมุ้ยคือแบบดูอิน
ไปทุกคน
เออดูอินมากอินสุด
ทำอุ้ยทุกคนไม่ยังไปอันนี้แป้งไม่ได้เป็น in post เหมือนเดิมนะคะทุกคน ไม่ต้องไปทำอุ้ยอุ้ยอุ้ยไฟดับไฟดับไฟดับฆาตกรปิดไฟนะทุกคน โอ้ยเจ็บด้วย เดี๋ยวก่อน กดอันนี้นะคะ เปิดออกซิเจน โอเคแล้วเราก็ไปที่ ห้อง อุ้ยอุ้ยไอหมิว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  มันไม่ตามเรามานะทุกคน น่าจะไม่ได้เป็น เดี๋ยวเราขอค่อยๆย่องไปน่าจะ อุ้ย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 ว้ายลงชัยอะ <laughs> ลงชัยหนี <laughs> ลงชัยหนีเรา เปิดไฟก่อน โอเค เปิดไฟแล้ว ลงชัยระแวงอะลงชัยไม่ได้เป็นแน่ๆ เพราะลงชัยหนีเรา โอ้โห ปิดไฟเก่งจังวะฆาตกร ต้องมาเปิดอีกแล้ว นะคะ ออกซิเจนอีก ตอนนี้เราเลือดเหลือ 93 แล้วนะคะทุกคน ไอ้ฆาตกรเนี่ยมัน ไอ้ อะไรวะเนี่ย ปิดไฟเก่ง ไม่เปิดละ อ่ะ ซื้ออันนี้นะคะ แล้วก็ไปที่ห้องนู้น โอเค ไปห้องนู้น ไปห้องนู้น ตรงนั้นมีคนทุกคน ตรงนั้นมีคนอยู่คนนึงนะคะ ไม่แน่ใจว่ามิลิน มิลิน มิลินหรือเปล่า มิลิน อุ้ยอุ้ย โอเค นั้นลงชัยไม่ได้เป็นทุกคน ลงชัยไม่ได้เป็น ตรงนี้มีคนบริสุทธิ์นะคะเฮ้ย มีคนตายแล้วเหรอ มีคนตายแล้วเหรอทุกคน ไปหาศพ หาศพ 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 อุ้ย ไอหมิวแน่ๆอ่ะ แบบไอหมิวแน่ๆอ่ะ ไอหมิวแบบชัวร์ๆทุกคน ชัวร์มากๆ มันปิดไฟแบบทีๆขนาดเนี้ย มันต้องไอหมิวอะทุกคน ไม่น่าจะใช่ใครแล้วนะที่จะทำอะไรขนาดนี้โอเคเสร็จแล้วนะคะ ไปดูกล้องสิ ดูกล้อง อ๋อ ตรงนี้เป็นกล้องนะคะ ทำไรอ่ะ ทำไรอ่ะ ไม่มี มีคนตายทุกคน ไม่มีหมิวกับมุ้ยอ่ะ งั้นต้องไปลองแจ้งความนะทุกคน อันนี้คือต้องใช้หิน เราสั่งไปแล้วนี่หว่า เฮ้ย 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 ไอหมิวไปนะ ไอหมิวไปนะ อันนี้แหละทุกคน ไอหมิวเป็น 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 ไปแล้ว อ้า ไอหมิวเป็นทุกค ช่วยด้วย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  มันเป็นแน่นอนเป็นแน่นอนอ้า กดปุ่ม เหลือแค่มึงกลัวแล้ว มึงสินะ มึงฆ่าหมดเลยเหรอ ไอ้ฆาตกร
เอ้ยพี่หนูหันหน้าจอไม่ได้อีกแล้ว
โอ๊ย
ขอพูดหน่อยนะ กูแบบคือกูแค่ออกซิเจนเป็นร้อยรอบแล้วกูเดินกลับไปกลับมากูก็มั่นใจมากว่ามึงอีหมิวไม่มีทางที่จะใช่เพราะมันช่วยกูแก้ออกซิเจนแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอกูแก้ออกซิเจนรอบสุดท้ายในชีวิตกูกูเดินไปเพราะอีหมิวมันฟันกูเลย
ปั๊บ
หมิวหมิวเราอยากพูดอะไรนิดนึงอะ
ว่า
สารชั่ว
สารชั่ว
คือตอนแรกกลับเดินกับ
เร็วจริงๆเลย
ตอนแรกเดินมากับมิลินแบบเอ้ยมาเบรกเฟนพอมิลินแบบกูมิลินที่ศพก็เลยฆ่าแม่งแล้วแบบเดิน
ชั่ว
ตอนแรกกลับเดินเฮ้ย เจอจะลงใช้
ตอนแรกอะอยู่กับนรงชัยที่ตรงห้องเติมน้ำมันนรงชัยดูกลัวแบบว่า แต่ว่ายกตัวซ้ายมากูอุ้ยเดินหนี
หนู หนู ท่องมนต์อยู่ในใจ
เดินหนีด้วยนะ ขำไม่ไหว
สารชั่วอย่าหาทำอีกนะเธอ
โอเคมา ต่อ let's go let's
เย้
กูจะตาม
go
ปิดไมค์ก่อน
ทุกคน
เอ้ยปิดไมค์ลืมอุ้ยเราไม่ได้เป็น imposter อีกแล้วนะทุกคนก็ชิวๆไปนะฮะตอนนี้เราไปทำ quest กันดีกว่า ห้องนี้มี quest ไหมเอ่ยไม่มีนะคะโอเคไปห้องอื่นกันเถอะ แป้งว่าเฮ้ยมีคนทำ quest เสร็จแล้วนะคะทุกคนไอ้มุ้ยนี่คือไอ้มุ้ยนะคะไอ้มุ้ย อุ้ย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  อุ้ยเอ้ยนรงชัยนรงชัยตาลวาเออนรงชัยอ้า หนี หนีตัวรอด ไปแล้ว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 นรงชัยนรงชัยตามเรามาอันนี้อะไรไอ้มุ้ยไอ้มุ้ยไอ้มุ้ยแก้ออกซิเจนก่อนนะฮะออกซิเจนอยู่นี่มีคนทำ quest ยิงปืนตรงนี้เหรอ ไอ้หมิวไอ้หมิวทำอะไรไอ้เฮ้ย เออเออเออ ไปแล้ว ทุกคนก็แวะคือทุกคนแวะทุกคนอุ้ยไฟดับชิบหายอุ้ยเจ็บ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 นะเจ็บนะ เจ็บนะ ปิ้วอุ้ย ไอ้มุ้ยเป็นทุกคนไอ้มุ้ยเป็นโอ้โหทุกคนแม่งตายตรงนี้เลย อุ้ยลงชัยมิลินหาเจ๊เจอนะ มิลิน help help ลงชัยไอ้มุ้ยไอ้ฆาตกรมิลินไปแล้วมิลินหนีมิลินหนีเอาตัวรอด หนีตัวรอดเร็วแล้วลงชัยกำลังระแวงนะทุกคนลงชัยไม่เฮ้ยไอ้มุ้ยมันเอาไอ้มุ้ยมันเอาไอ้มุ้ยมันเอา <laughs> ทุกคนคือแป้งตายแล้วไม่มีใครเจอศพแป้งเลย ตรงนี้ทุกคนก็หนีกันหมดเฮ้ย กดปุ่มดิ กดปุ่ม กดปุ่มดิก็เนี่ยมีคนตายต้องกดปุ่มแล้ว ทุกคนจะตายไปหมดแล้วไม่แก้ออกซิเจนเนี่ยเยลลี่เยลลี่ไปแก้ออกซิเจนเร็ว นั่นแหละแก้ เฮ้ยคอยยังชั่วนะฮะอุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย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 ไอ้วุ้ยไอ้มิวนี่เอาตัวรอดไอ้มิว ไอ้กดปุ่มดูนี่
คือกูสงสัยว่า คือกูตายเองเพราะ
นี่มันอะไรครับเนี่ย
กูเห็นว่าอีมุ้ยเป็นกูเห็นเหตุการณ์
ไม่มึงรู้ป่าวว่าคือกูใช้ skill จนเลือดกูหมดแล้วตา
อย่างฮา
คืออะไร
เออแ
กูไม่มีอะไร
กันครับเนี่ย
ล้วประเด็นคือมันเปิดออกซิเจนไงวะ
เอองง
แค่เข้าไปคิดก็เปิดแล้ว ขนาดดูเซตเน็ตปิดไม้
ไอ้เว้ยมันดูอินนะทุกคน มันดูอินอะแม่งอยากเป็น impostor อะ
กูมาปิดไมค์ทำไมกูจ้าพอ
จะได้เป็นไหมเนาะวิไม่ได้เป็น impostor ทุกคนแย่จังมี quest นี่นะคะต้องเอาถังน้ำมันก่อนห้องกล้องห้องกล้องอันนี้มี quest ไหมเอ่ยไม่มีนะคะซื้อนี่ก่อนนะคะเราจะไปทำ quest กันก่อน quest พลังงานนะคะโอเคไว้ปิดออกซิเจนก่อนอุ๊ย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 ณรงค์ชัยณรงค์ชัยณรงค์ชัยอย่านะอย่านะณรงค์ชัยอย่านะณรงค์ชัยตามเรามาแก้ก่อนแก้ก่อนแก้ก่อนโอเคค่ะเรียบร้อยอุ้ยมิลินหายไปอยู่นู่นหรือเปล่าน่าใช่นะทุกคนมิลินอยู่ตรงนั้นใช่ไหมไอ้มุ้ยมันตามมิลินไปทุกคนไอ้จะไปแอบส่องมันมันต้องฆ่ามิลินแน่นอนฉันเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างนะมุ้ยนะเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้มี quest นะทุกคนมี quest รูปบัตรอะโอเคไงต่ออุ้ยทำไมตรงนี้มีปุ่มขึ้นหรือมีคนตายหรือเปล่าต้องไปสำรวจแล้วนะทุกคนอาจจะมีคนตายก็ได้ ในห้องนี้ไม่มีนะคะทำ quest นี้ก่อนนะคะโอเคเรียบร้อยห้องนี้ไม่มีเนาะไม่มีนะคะโอเคน่าจะมีคนตายทุกคนไม่รู้สึกได้นะไปดูสิชะเง้อหน่อยขอชะเง้อสักนิดนึงอุ้ยอุ้ยมีคนตายมีคนตายมีคนตายแล้วมีคนตายแล้วอะไรเนี่ยอะไรครับเนี่ยมีคนตายแล้วลองใช้ไอ้หือตาย <laughs> ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยใครเป็นอ่ะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอะ
คือไม่พี่แป้งก็เป็นนรกชัยที
คือเจ้เห็นไอ้เนี่ยเจ้เห็นศพไอ้อะไรวะไอ้วิญญาณอยู่มันบินอยู่ตรงนี้ก็
หนู
เออใช่
เลยหนีทุกคน
ก็เลยวิ่งมากด
แต่หนูเห็นพี่มิลินอะคือตอนที่ก่อนออกซิเจนจะอะไรนะก่อนที่จะกดแบบลดออกซิเจนอะหนูเห็นพี่เขาค้างเว้ยแบบยืนสักแป๊บหนึ่งแล้วก็แบบกดเหมือนแบบยืนแล้วก็กดอะแล้วออกซิเจนมันก็ลดเว้ยพี่
เฮ้ย เฮ้ยอุ้ย
ฮะ
ปุ่มหัวมันหมดแล้วอะชิบหาย
ดูลึกลักนะ
อุ้ย
ปิดไหมปิดให้ปิดไหมให้ปิดไหมฮะ
ก็คือ
แต่หนูไม่มั่นใจนะ
มัน
ทำไมพี่รู้สึกว่าแบบลงชัยมันดูเลิกลักวะ
เอ๊ะ
ไม่หนูรู้สึกว่าพี่แป้งอ่ะเลิกลากดี
พี่หนูพูดไม่เป็น เออ
หนูรู้สึกว่าแบบ
หนูรู้สึกว่าพี่แป้งอะเจอหน้ากันแล้วก็เลิกลักตลอดเลย
อ้าว โบยเฉยไอ้ลงชัยแกใช่ไหม
อะไรพี่
คนสีแดง
มานี่ฉันโหวตแล้ว
หนูโหวตสีอะไรเนี่ย
ฉันได้ยินนะไอ้นันละมุยฉันได้ยินกันนะ เอาซิสติ๊กฉันมาซิฉันจะได้เห็นว่าฉันมี quest อยู่
ฉันไม่อยากตายตอนนี้
ไปละ
แสดงว่ามีดอยู่ที่ใครสักคนตอนนี้
ติดให้ดู
แน่นอนว่าต้องเป็นธงชัย
ไม่ใช่หนู
ไปแล้วเราจะไปทำ quest ต่อนะทุกคนไป let's go มิลินตามเราทุกคนมิลินตามเรามามิลินตามเรามาอ้า มิลินเป็นหรือเปล่า นี่ไงเห็นไหมมี quest เห็นอยู่ตรงนี้ว่ามี quest นี่คือกล่องอะไร ไงต่อทุกคนคือแป้งทำ quest เสร็จแล้วอะอุ้ย
ผมขอตอบ
ว่าไงคะ
ขอตอบ
แล้วเราชายเท
เอ้าทำไมหนูอ่ะ
แกหายไป
พี่ไม่ใช่หนู
เออ
เดี๋ยวดูนะ ดูดีๆนะคะ
เพราะว่าพี่แป้งทำ quest มันเป็นมิลิน
ดูดีๆนะคะ
ค่ะ เฮ้ย เฮ้ย
Not Among Us บัสวิ่งไล่จับ
Run.
ไปแล้ว ไปแล้ว ไม่รู้กูทำ quest ดีๆของกู กูทำ quest ดีๆของกูแล้ว ไปแล้ว
เรากำลังจะตายพี่แป้ง
มิลินเป็นแน่ๆเลย
พี่แป้งหนูจะตายพี่แป้งหนูจะตาย
โอ้ย ตามเจมมา
โอ้ยติดวาร์ปอีกแล้ว
มิลินไอ้ไม่ใช่มุยตามมา Help Help สวัสดี Help
โอ้ยขอบ
ช่วยด้วย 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 โอ้ยเหล็กติดปาก โอ้ยเหล็กติดปาก โอ้ยโอ้ย
เหล็กติดปากคือ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย โอ้ย เลือดจะหมด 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 ปุ่ม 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 เออ
เย้
เออที่หนูบอกแล้ว กล่าวหาณรงค์ได้ไง
แล้วลงผิดตรงไหน
ณรงค์ผิดตรงไหนณรงค์ทำอะไรผิด
ไอ้มิวมึงหายไปไหนวะ
ขอโทษจริงๆนะน่าลงซัง
กูยังอยู่ กูยังอยู่
ณรงค์งอนไม่ต้องมาชวนณรงค์เล่นบาร์บี้เลยนะ
เราขอโทษเราขอโทษจริง
ณรงค์ผิดอะไรณรงค์แค่เดินเฉย
ไม่ มันไม่มีปุ่มจอยอะเจ
5 minutes later.
ให้ตายสิเมื่อกี้แม่คิดว่ามุ้ยเป็นด้วยซ้ำนะมุ้ยมันก็มานา แต่ปรากฏว่ามิลินเป็น โอ้โห แล้ววันนี้แป้งก็ไม่ได้เป็นอีกแล้วทุกคน แย่จัง อุ๊ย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 มิลิน มิลิน มิลินใจไม่บริสุทธิ์หรือเปล่า มิลิน มิลิน อย่านะ อย่านะ อย่านะน้องชัย อย่านะ <laughs> น้องชัยบอก มองหน้ากัน <laughs> มีเสียงคนในแถวนี้
ทุกคนเราค้าง
ไม่นะ
เราค้าง
เราจะไปช่วยมิลินตั้งแต่ตอนนี้
ทุกคนเราโคตรปังเลยอะทุกคนอยู่ไหนกันเดี๋ยวเรามาอวดเราจะมาอวด
อยู่ห้องรูดบัตร
ทุกคนนี่นี่อีมุ้ย
ทุกคนอยู่ห้องรูปบัตร
ทำไมรูดไม่เสร็จสักทีอะพี่
เฮ้ยเชี่ย
ผมค้างครับค้างไปเร็ว
เชี่ย เชี่ย
นี่กูบอกเลย
ทุกคนไอหมิว
ฮะทำไมเฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
อะไรอะ
เกิดอะไรขึ้นนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นมีมาหน้าเราหน่อย
เฮ้ย ไอหมิวหมิวมานี่หมิวหมิวมานี่
ติดท่อติดท่อ
หมิวมานี่หมิวมานี่หมิวมานี่ยืนให้มิลินดูยืนให้มิลินดูยืนข้างหน้ามิลิน
อ๋อ
<laughs>
ค้างอะ
ปล่อยสายฟ้าปล่อยสายฟ้าดิ <laughs> ไปทำอะไรมา
กูไม่รู้กูเดินเฉยๆแล้วก็ให้กูมา
ทำไมรูดบัตรไม่ได้
โอเคทุกคนนะคะตอนนี้เราก็จะได้ไม่ได้เป็นโอ้โหทุกคนเสียใจทุกคนไม่เป็นไรเราเป็นคนดีไงมันเป็นการสื่อความหมายว่าเรานี่เป็นคนดีทุกรอบเลยนะคะทุกคนเอาล่ะไม่เป็นไรเราเป็นสีขาวนะคะรอบนี้อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมีคนตามมา ใครตามมาวะทุกคนแอบดูก่อน อุ้ยอุ้ยณรงค์ชัยณรงค์ชัยณรงค์ชัย ไม่นะไปทำ quest สิวะอุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้ มิว มันเป็นตัวอะไรวะ อุ้ยไอ้มิวมันมีอะไรมันมีตัวกอซิลล่าด้วยอ่ะคืออะไรทุกคนเดี๋ยวซ่อมไฟก่อนนะฮะโอเคเรียบร้อยมีณรงค์ชัยลงชัยแอบมองลงชัยแอบมองอุ้ยลงชัย ณรงค์ชัยเป็นแน่ ณรงค์ชัยเป็นแน่เลยอุ้ยไม่ใช่หรอแล้วไอ้นี่มันอะไรเนี่ย <laughs> มันกอซิลล่าเหรอวะเนี่ยไอ้หมิวไปด้วยไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกันหมิวมึงว่ามันลงชัยเป็นไหมหมิวมันลงชัยปะ เว้ยเว้ยเว้ย ว่าลงชัยเป็นแน่ๆนะฮะทุกคน <laughs> ไอ้หมิว help help
คือเห็นกูว่าแป้งนี่กูเอาของมาฝากพวกมึงด้วยแหละ
แป้งตายแล้ว
ตายหรอ
อะไร
เมื่อกี้ใครวะไอ้ใครมันเดินมากับแป้งอ่ะนี่เอาของมาฝากพวกเธอ
ไม่ใช่มิลินนะผมคุณเดินไปกับมิลิน
ก็อยากได้หัวอะ
คือเราอยู่กับมุ้ยที่ห้องออกซิเจน
ทำไงอะ
คือมันเราว่าณรงค์เดชเหรอเอ้ยณรงค์
ตกลง
จะลงเดทละ
ชัย
แต่ก็ว่าเหมือนกัน
เพราะว่าเราเจอมันอยู่ในห้องกล้องวงจรปิดเว้ย
ทำไมอะ ห้องไหนวะห้องกล้องวงจรปิด
เกลียดทำมาเป็นไข่สือ
อย่าไปทำเป็นใครสื่อกูยิงบีมใส่เลยมึงเห็นไหม
อุ้ยทุกคนแม่งตายฟรีแต่ว่าทุกคนรู้นะคะว่าณรงค์ชัยเป็นนะทุกคนตอนนี้ก็ดูซิว่าณรงค์ชัยจะไปฆ่าใครต่อนะฮะทุกคนคือวิ่งหนีแบบ ไม่นะอย่าฆ่าฉันอย่าฆ่าฉันทุกคนล้วนวิ่งหนีอุ้ยทุกคนทำไมทุกคนดูแบบดูไม่แบบว่าทุกคนคือหนีณรงค์ชัยณรงค์ชัยกำลังจะไล่ฆ่าคนไม่นะแล้วเล่นอะไรกันเนี่ยพวกนี้ คืออะไรกันอธิบายหนูทีหนูงงค่ะอุ้ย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 ณรงค์ชัยกำลังจะรอฆ่าแน่ๆเลย คนหนีลงชัยหมดทำไมไม่ฆ่ากันล่ะครับไม่รู้คนถึงไม่ฆ่ากันว้ายเยลลี่ทำไงดีอะลงชัยลำบากใจแล้วเนี่ยลงชัยฆ่าใครก็ไม่ได้นะฮะ ยังไงล่ะ
มันจะโดนฆ่าเดินลงชัยเดชกูเลยรีบมา
แต่เราโหวตไอ้ณรงค์ชัย
ทำไมอะ
เราจะโหวตณรงค์ชัยว่าแต่ณรงค์ชัยมันเสียเหรอวะ
สีฟ้า
บ๊ายบาย
อีกแล้วเหรอ
บ๊ายบายณรงค์ชัยยิงบีมใส่หน้ากัน
อุ้ยนี่ไง เขาจะฆ่าเรา
ณรงค์ชัย เออ
โอ้
เย้
ในที่สุด
โอเคนะคะก็สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะคะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ subscribe แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ
เชิญแล้ว
หาปุ่มวะพี่
หาปุ่มว่ะ ไม่หาได้ปะอยากหาเรื่องอะได้ไหม
เป็นไรอ่ะ ขอพูดแค่นี้ว่าเราเลิกเป็นเพื่อนกันตั้งแต่วันนี้
แต่เป็นแฟน